ว่ากันว่าเด็กๆ จะไม่สามารถโกหกในสิ่งที่พวกเขาคิดและรู้สึก ได้เหมือนผู้ใหญ่ ฉะนั้นแล้วภาพแห่งความปลื้มปิติ ที่พระองค์ทีทรงโผเข้ากอดสมเด็จพระนางเจ้าหลายต่อหลายครั้ง
ช่องวังหลวง
จึงเป็นการแสดงออกที่สามารถแสดงให้เห็นได้ว่า พระองค์ทรงรักและผูกพันกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมากแค่ไหน
ช่องวังหลวง
ในคลิปนี้เราจะมาค้นหาความลับของ 5 เหตุผลว่าเพราะเหตุใดทั้งสองพระองค์จึงทรงผูกพันกัน
ช่องวังหลวง
เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2559 เราได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งในขณะนั้นคือหม่อมนุ้ย สุทธิดาวชิราลงกรณ ณ อยุธยา
ช่องวังหลวง
โดยเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พร้อมด้วยพระองค์ภา และพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงปล่อยปลา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระองค์ที
ช่องวังหลวง
เจริญพระชันษาครบ 11 ปีที่ท่าวาสุกรี ในขณะนั้นประชาชนได้รับรู้เพียงแต่ว่า พระองค์คือหม่อมองค์ใหม่ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และในขณะเดียวกันในอีกความรู้สึกหนึ่งของผู้ที่ชมข่าว จะเห็นได้ว่า
ช่องวังหลวง
เพราะเหตุใดพระองค์ทีจึงดูสนิทสนมกับหม่อมองค์นี้เป็นอย่างมาก เป็นไปได้หรือไม่ว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงมีคุณสมบัติของพระวิมาดาหรือแม่เลี้ยง อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
ช่องวังหลวง
สังคมในยุคปัจจุบันนี้มีหลายครอบครัว ที่มีความซับซ้อนในประเด็นของความสัมพันธ์ ดังเช่นความสัมพันธ์ของแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง ซึ่งแน่นอนว่า
ช่องวังหลวง
ในระยะแรกของความสัมพันธ์จะมีช่องว่างอยู่มาก เนื่องจากไม่ได้เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด และไม่ได้มีสายใยแห่งรักต่อกัน เช่นคนที่เป็นแม่ลูกกันแท้ๆ คนที่เป็นแม่เลี้ยงจำเป็นที่จะต้องพยายามสร้างความสัมพันธ์ให้ดีที่สุด เพื่อสร้างความประทับใจให้กับเด็กๆ
ช่องวังหลวง
และเอาชนะใจพวกเขาด้วยความดีงาม พร้อมกับพัฒนาความผูกพันให้ลึกซึ้ง บทบาทแม่เลี้ยงเป็นเรื่องที่น่าจะทำได้ยากที่สุดแล้วสำหรับครอบครัวหนึ่งๆ
ช่องวังหลวง
แต่ก็ไม่ยากเกินไป หากรู้กลยุทธ์ที่จะสามารถสร้างความผูกพันได้ คิมเบอร์ลี่ เบลน นักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงดู ได้แบ่งปันคำแนะนำต่างๆไว้ในเว็บไซต์ Canada Living เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ถึง 5 เหตุผลที่ทำให้แม่เลี้ยง
ช่องวังหลวง
สามารถสร้างความผูกพันกับลูกเลี้ยงได้ ข้อที่ 1 การใช้เวลาคุณภาพ ขั้นตอนแรกในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกเลี้ยง คือการทำให้แน่ใจว่าได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกับพวกเขา ซึ่งหมายความถึงการทำมากกว่าแค่พาเด็กๆออกไปซื้อของ
ช่องวังหลวง
หรือไปรับพวกเขาที่โรงเรียน คืออาจจะต้องตั้งใจออกนอกเส้นทาง เพื่อวางแผนเวลาคุณภาพร่วมกัน
ช่องวังหลวง
เด็กๆจะให้ความหมายกับสิ่งที่ไม่ใช่กิจวัตรประจำวัน เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกพิเศษภายใน ข้อที่ 2 ฟังให้ดี วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์กับเด็ก คือการฟังในสิ่งที่พวกเขาพูด แต่ถ้าแม่เลี้ยงใส่ความต้องการของตัวเองต่อหน้าเด็ก นั่นจะไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งความผูกพัน ซึ่งการฟังที่ดีควรฟังโดยไม่มีสิ่งรบกวน คือไม่มีโทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อปหรือทีวี และจดจ่อกับสิ่งที่ลูกเลี้ยงพูด ถ้าแม่เลี้ยงไม่ฟัง
ช่องวังหลวง
ความผูกพันก็จะไม่เกิดขึ้น แม่เลี้ยงที่เด็กๆหลงรัก จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองเป็นอันดับแรก แต่จะต้องแสดงออกให้ลูกเลี้ยงรู้ว่า เอาใจใส่เต็มที่
ช่องวังหลวง
ข้อที่ 3 ทำกิจกรรมกับครอบครัว นอกจากจะแสดงให้เห็นว่า
ช่องวังหลวง
แม่เลี้ยงรักพ่อของพวกเขามากแค่ไหนแล้ว การไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งด้วยกัน ด้วยความสนุกสนาน หรือการโต้ตอบ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เช่นกัน เพื่อให้เด็กได้เห็นว่า แม่เลี้ยงมีความสุขแค่ไหนกับครอบครัวโดยภาพรวม เด็กๆต้องรู้ว่าพ่อกับแม่เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถเป็นเพื่อน
ช่องวังหลวง
คนพิเศษได้ การใช้เวลาร่วมกันเป็นครอบครัว ช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ เมื่อแม่เลี้ยงใช้เวลาร่วมกับครอบครัว เด็กๆจะเห็นว่า แม่เลี้ยงมีความสุขกับช่วงเวลานั้น ในฐานะคนในครอบครัว
ช่องวังหลวง
ซึ่งก็จะทำให้ความผูกพันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 เข้าร่วมกิจกรรมที่สำคัญ
ช่องวังหลวง
กิจกรรมที่ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญ จะสามารถสร้างความรู้สึกที่พิเศษสำหรับคนในครอบครัวได้อย่างไม่น่าเชื่อ ภาพที่สายตาของประชาชนที่มองขึ้นมาเบื้องบน
ช่องวังหลวง
สื่อให้รู้ว่า สถาบันมีความสำคัญต่อชาติและประชาชนแค่ไหน คำกล่าวที่ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ คือศูนย์รวมใจของไทยทั้งชาติ ยังสามารถใช้ได้ดีในทุกยุคทุกสมัย และสมาชิกในราชวงศ์ก็ต้องปฏิบัติตนให้สมกับเกียรติยศที่ประชาชนได้มอบให้
ช่องวังหลวง
ความรู้สึกเหล่านี้เองของสมาชิกในราชวงศ์ที่ทำให้เกิดความผูกพันกันภายในครอบครัว ที่ได้มีช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ ร่วมกัน ข้อที่ 5 ให้ความเคารพ หากเราแสดงความเคารพและให้ความรัก
ช่องวังหลวง
เช่นที่เราเคารพต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม เราก็จะได้สิ่งที่ตอบแทนเช่นเดียวกัน แต่สิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งกับลูกเลี้ยง เด็กเหล่านี้เป็นมนุษย์ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแค่เด็ก ดังนั้นเมื่อแม่เลี้ยงเคารพพวกเขา ความสัมพันธ์จะเติบโตต่อไปอีกได้ยาวไกล
ช่องวังหลวง
เด็กๆต้องรับรู้ว่าพวกเขาเป็นคนที่ถูกรัก ฉะนั้นแม่เลี้ยงจึงต้องแสดงออกมา
ช่องวังหลวง
การฟังลูกเลี้ยงเสมอ และบอกให้พวกเขารู้ว่า แม่เลี้ยงอยู่ที่นั่นเสมอเพื่อพวกเขา หลีกเลี่ยงการทำให้เด็กผิดหวังเสียใจโดยการเยาะเย้ยหรือเสียดสี หรือขบขัน หรือการปฏิเสธ ประสบการณ์ที่พวกเขาเล่าให้ฟัง การเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ดี ก็คือการให้ความรักและการเคารพกันและกัน
ช่องวังหลวง
ทีมวังหลวงขอกล่าวโดยสรุปว่า กุญแจสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม ต้องอาศัยความจริงใจก่อนเป็นอันดับแรก ดังที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ช่องวังหลวง
ทรงเคยระบุคติประจำใจเอาไว้ในหนังสือรุ่นว่า ก่อนที่เธอจะเป็นเพื่อนใคร เป็นคนที่จริงใจให้ได้ก่อน และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า
ช่องวังหลวง
หลักการสำคัญทั้ง 5 ข้อ ได้แก่การใช้เวลาคุณภาพ ฟังให้ดี ทำกิจกรรมครอบครัว เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญ และการให้ความเคารพ รวมไปถึงการแสดงออกด้วยความจริงใจ เหล่านี้จึงทำให้พระองค์ทรงเป็นพระวิมาดา หรือแม่เลี้ยงที่จริงใจ
ช่องวังหลวง
ของพระองค์ที และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ 5 เหตุผลที่สมเด็จพระนางเจ้าทรงเป็นที่รักของพระองค์ที
ช่องวังหลวง
ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมเรื่องราวในวังหลวง ได้ทางช่องวังหลวงนะคะ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ค่ะ